เรื่องมันก็จะนำเรื่องมาว่า กาลครั้งหนึ่ง ณ ชุมชนบ้านตรึม ชุมชนบ้านตรึมเป็นชุมชนชาวไทยกูย ที่มีวิถีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ชุมชนนี้มีกำนันชื่อว่า อาไกล เป็นภาษากูย แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทย กำนันนี้จะชื่อว่าอาโคย ใครจะเป็นกำนันคะ อัญญะ อุ้ยหน้าตาเหมือนกำนันเลย เสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็จะมากับพี่กำนันนะคะ พี่กำนันก็เดินออกมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกำนันอาไกลนะครับ อยู่บ้านตรึม ว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะถามไปว่า พี่กำนันคะวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ พี่กำนันก็ตอบว่า วันนี้ผมจะพาชุมชนบ้านตรึมไปเข้าวัด ไปสวดมนต์ไหว้พระถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปี เอาอย่างนี้ไหม แล้วเราก็เดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนั่งเป็นแถว แล้วเราก็จะมาสวดมนต์ ก็คือสวดอรหังสัมมา สวด นะโมตัสสะ แล้วก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ เสร็จแล้วเราก็นั่งสมาธิ1 นาที ไม่ถึง1 นาทีหรอก นับ1 ถึง 10ปุ๊บลืมตาก็จบ เอาอย่างนี้ไหม แต่อันดับแรกจะต้องมีพิธีถวายราชสักการะ โดยจะมีตัวแทนผู้ชาย มีกำนันนำทางชื่ออาไกล แล้วกำนัน เขาจะมีลูกบ้าน ลูกบ้านของเขาเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน หนูจะต้องเป็นคนนำเสนอนะลูก อยากได้คนตัวเล็กๆ เตอร์กับ มิวใช่ไหม เตอร์กับมิว เตอร์จะถือสีทอง มิวจะถือสีเงินโอเคนะ เอาแค่นี้พอ กำนันจะเมื่อกำนันเดินขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บกำนันจะมานั่งข้างหน้าตรงนี้เอาฟังนะกำนันจะขึ้นมานั่งตรงนี้ นั่งโดยนั่งหันตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนของเราที่เขาอยู่ข้างล่างเขาจะมองมาแบบนี้ ให้เรานั่งแบบนี้นะคะ ที่เราจะไหว้พระนี่คือพระนะคะ ให้เราหันหน้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วเตอร์กับมิวก็จะนั่งถัดจากกำนัน ถัดจากกำนัน แล้วก็จะเอาพานเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้า ให้ถือพานดีๆมาวางไว้ข้างหน้า ให้นั่งคุกเข่านะคะ แล้วก็พวกเรานี่ก็จะนั่งเป็นแถวแบบนี้แหละ ให้นั่งห่างๆกันแบบนี้แหละ ให้นั่งหันหน้ามาแบบนี้เหมือนกันนะคะ แบบนี้เหมือนกัน เสร็จแล้ว กำนันไกลก็ กำนันไกลก็จะมีการแจ้งชุมชนว่า อ้าว ทุกคนกราบพระพุทธเจ้าพร้อมกัน ซึ่งชาวพุทธเข้มแข็งจะต้องมีการกราบคือ อัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธ เม นาโถ จะต้องพูดให้ดัง เสียงดังฟังชัด ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ เสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะกล่าวว่า ทุกคนถวายอภิวาทสมเด็จพระพันปี เนี่ย เวลาเรานั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งแบบนี้นะ สมมติว่าเรานั่งตรงนี้นะ หันหน้าไปแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ทำให้ทุกคนดู ทุกคนจะนั่งแบบนี้ อัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธ เม นาโถ เสร็จสามครั้งเสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วทุกคนจะต้องเอามือมาวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้วบอกว่าทุกคนถวายอภิวาทแด่สมเด็จพระพันปี ทุกคนก็ประนมมือ แล้วก็ถวายอภิวาทแบบนี้ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ หนึ่งครั้ง ลงมาแบบนี้ สองครั้ง มาแบบนี้ แล้วก็สามครั้ง ให้สามครั้ง ทุกคนจะต้องทำพร้อมกัน เราจะต้องหัดทำพร้อมกัน เมื่อทำครบสามครั้งเสร็จแล้วทุกคนก็จะนั่งพับเพียบหรือนั่งท่าเทพบุตร นั่งท่าเทพบุตรนี่คือนั่งคุกเข่านะคะ ผู้ชายผู้หญิงเวลานั่งอยู่ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เขาจะนั่งแบบนี้ แต่พอเวลาถวายอภิวาทวันทาเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเก็บส้น เห็นไหมคะ นี่เก็บส้นคือเก็บแบบนี้ เอาลงแบบนี้ แต่มือยังวางอยู่ที่เดิม เสร็จแล้วก็อ้าว ทุกคนเตรียมสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา เราก็จะสวดไป อะระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน แล้วก็พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณปุ๊บ นั่งสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิเสร็จแล้วปุ๊บ กำนันก็จะลุกขึ้นมาถือไมค์ กำนันไกลก็จะพูดกับประชาชนของตัวเองว่า วันนี้พวกเรามาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม พูดตามนี้เลยนะ อ้าว เดินยืนนิ่งๆ วันนี้เรามาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระพันปีนะ ทุกคนเมื่อมาทำที่วัดแล้วก็ให้โชคดี ถึงเวลาเสร็จแล้วก็เอากลับบ้าน เมื่อกลับบ้านเสร็จแล้วปุ๊บ ทุกคนก็เดินลงฝั่งทางนี้ ผู้ชายลงทางนี้ ผู้หญิงลงทางนี้ แล้วไปรวมกันอยู่หน้าเวที แล้วก็พี่พราหมณ์ก็จะสรุปว่า ชาวพุทธเข้มแข็ง จะต้องมีหนึ่ง ผู้นำชุมชน เอาเขียน เลข 1 หนึ่ง ผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนนำพาปฏิบัติ และเคารพนับถือ นำพาปฏิบัติและเคารพนับถือพระพุทธศาสนา ทีนี้พี่พราหมณ์ก็จะไปสรุปแล้วนะว่า ชุมชนบ้านตรึมจะเข้มแข็งได้ กำนันที่มีอำนาจสูงสุด หรือผู้ใหญ่บ้านที่มีอำนาจสูงสุด จะต้องเป็นคนที่นำพาลูกบ้านไปประพฤติปฏิบัติธรรมในทุกวันสำคัญ จะต้องใช้อำนาจของตัวเองเลยบังคับลูกบ้านเอา แต่ละบ้านต้องส่งตัวแทนมา ผู้นำชุมชนต้องนำพาปฏิบัติและเคารพ ตัวใหญ่ๆ สิลูก และเคารพพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา เลขที่ 2 เอาอีกสีหนึ่งก็ได้ ไวๆ คิดไวๆ เลขเดียใคร ไอซีกระเซ้า เงี้ยกระได กระไดกันเพียน น้องมิวนะ น้องเตอร์ใช่ไหม จะแกะเก็ตเก็ต จะเก็ตเก็ต ทะเนะ เอารีบตัวที่ 2 เขียนเอาเร็ว เราจะได้รีบซ้อมนะคะ ซ้อมสองครั้งเสร็จแล้วจะได้ปล่อยไปพัก แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นแสดงเลยนะคะ เอา สอง ผู้นำชุมชนนำพาปฏิบัติและเคารพพระพุทธศาสนา สอง ศรัทธาเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใส ศอศาลาไม้หันอากาศ รอเรือ ทอทหาร ธอธง สระอา ถูกไหม ศรัทธาเลื่อมใส สระเอ ลอลิง สระอือ ไม้เอก มอม้า เลื่อมใส พระพุทธศาสนา อันดับแรก อันนี้ก็คือพี่พราหมณ์ก็จะเป็นคนนำเสนอแล้วก็คือสรุปนะคะ แต่ทีนี้ใครจะเป็นคนนำเสนอคะ ตัวหน้าเรื่อง เราเป็นคนพูดนะคะ ใครเป็นคนถือป้ายซ้ายขวา กำปั้น กำปั้น หนูจะเป็นคนถือซ้ายใช่ไหม ใครจะเป็นคนถือซ้าย ขวา พับดาว แต่จะต้องมาแสดงร่วมกันนะ ต้องมาแสดงด้วย ช่วยกันนะ อันนี้จะเป็นคนถือกระดาษซ้าย กระดาษขวา แล้วก็คนนำเสนอนะคะ นำเสนอโดยการออกมาปุ๊บ สวัสดี สวัสดีค่ะ หนูชื่อจุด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  อยู่กลุ่มที่ 5 ชาวพุทธเข้มแข็ง ชาวพุทธเข้มแข็งได้จะต้องมี 5 ข้อนะคะ หนึ่ง ผู้นำชุมชนจะนำพาปฏิบัติและเคารพพระพุทธศาสนา สอง ต้องศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สาม ต้องรักษา ต้องรักษาภาษาบาลี ต้องรักษาภาษาบาลี